กินผักไม่ได้เลย ฮัลโหลสวัสดีค่ะอุ้ยวันนี้แม่บริเรือนนะ เขาเพิ่งออกเขาไม่ยอมถอดชุดนะเนี่ยเดี๋ยวคนเนี้ย อะไรมึงแป๊บซี่อยากใส่ปะแป๊บซี่อยากใส่จริงๆแป๊บซี่มีนะแต่แป๊บซี่อ่ะคือแบบ โตใหญ่มากอ้าวสวัสดีค่ะแม่แม่ มันดูแป๊บนึงอีนี่ก็ มา กินข้าวกัน หนูกินไส้กรอกก่อน ฮัลโหลสวัสดีฮะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้ มากินข้าวเย็นกัน วันนี้คือชวนแม่มากินข้าวเย็นกับ iPad อ่ะ
CF 1ห่อ2ค่ะ2ห่อค่ะ2ห่อค่ะ10ห่อค่ะ
โอ้ยสิพอเหรอ
2ห่อค่ะ1ห่อค่ะ
แม่ขาหมดแล้วหมดเลยนะ หมดแล้วหมดเลยนะ
ค่ะ CF 2ถุงค่ะ
เอาอะไรเนี่ยพรีเซนเตอร์คือ2ตัวนะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ ว่าเป็นหนังปลาไม่ใช่หนังหมานะคะไม่ใช่หนังปลาไม่ใช่หนังหมากรอบนะ เห็นพรีเซนเตอร์เป็นอีหมูทะกับแป๊บซี่ไม่ใช่หนังอีแป๊บซี่กับหนังหมูทะนะคะ ไม่ใช่หนังปลาไม่ใช่หนังหมาทอดกรอบนะคะ นั่งลงก่อน เดี๋ยวแม่กินขนมหนูแปะหมูทะมานี่สิพรีเซนเตอร์ใหญ่หนูไปบอกหนูมาลองเนี่ย หนูมาขายน้ำพริกแล้วสิลอง อันนี้ดาราทานเยอะนะคะดารากินกันเยอะเพราะอะไรเพราะบูมบังคับให้เขาชิมให้บูมนะคะ อันนี้ดารากินเยอะเพราะว่าบูมมาบังคับให้เขากินแต่มันอร่อยไม่อร่อยเพราะชูรสเยอะนัว อร่อยมาก กินวันนี้นะคะผมไม่ต้องเข้าร้านตัดผมละเนาะเพราะผมจะอีแป๊บซี่อีเหี้ยอีแป๊บอีแป๊บ อีแป๊บถ้าแม่น่าคว่ำใส่ส้มตำนะอีดอกแป๊บซี่ลง
โอนแล้วนะจ๊ะหมูขา
แป๊บซี่ ลง แม่หนูขอค่าส่ง50เปลี่ยนแก้เลย
ราคา50 บาทจ้า50บาท
ขอค่าส่ง50เปลี่ยนในไลน์แอดกัน หนูขอเปลี่ยนเป็นค่าส่ง50 บาทไม่ว่ากันนะเพราะว่าหนูก็ไม่ได้ทุนไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ไม่โกรธจ้า50ไปเลย
หนูกินให้อร่อยที่สุดให้คนซื้อเราเยอะที่สุดอะอีแป๊บใจเย็นๆอะหนูกินยังไงให้อร่อยที่สุด โอ้โห
สั่งในไลน์แอดเลยนะครับถ้าอยากได้
พรีเซนเตอร์การันตีขนาดนี้แล้ว อาหมูทะคำหนึ่งลูกกินไหม กรอบไหมกรอบไหม โอ้โห การันตีขนาดนี้แล้วเดี๋ยวมาดูสองตัวนี้กันเลย โอ้โห อร่อยทั้งบ้าน อร่อยทั้งบ้าน ซองละ99 บาทซื้อเลยหมดแล้วหมดเลยนะแม่แม่หมดแล้วหมดเลยนะตอนนี้จะหมดอย่างดู งั้น เอาดู แป๊บซี่ โอ้โห ที่มาของคำว่าอร่อยจนหมาแดกนะครับ นั่งหมูทะ โอ้โห อร่อยมาก